One, two, three, come on!
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพ เสียง และเนื้อหาที่มีคำหยาบคายแทรกอยู่นิดนึง เยาวชนและเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรดูและจำแต่ในสิ่งดีๆ สิ่งต่างๆที่ไม่ดีไม่ควรจำนำไปใช้อย่างเช่นการพูดคำหยาบ ผมแค่ต้องการทำให้คลิปออกมาสนุกเฉยๆ และทุกคนมีรอยยิ้ม ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel
Kaddafee อีกแล
นะครับผม้
ว
วันนี้นะครับผมเราอยู่ที่ร้านเนื้อแท้บังโตซีรีฟูนะครับผมร้านเนี่ยก็อยู่ในปั๊มน้ำมันปตทเลยขับเข้ามาก็เจอเลย
ใช่ใช่
นี่นะครับร้านอยู่ทางซ้ายมือเลยนะครับผมแต่เรามาเปิดบนรถเพราะว่าเราจะได้เปิดหน้ากากได้ไงครับผมเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยว่าในร้านเนี่ยมีอะไรบ้างโหอยากจัดหลายอย่างเลยเนี่ยคุณอะ
หิวเลยหิวเลย
กำลังหิวโซเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผมว่าในร้านมีอะไรบ้าง let's go และแล้วเราก็มาถึงร้านเนื้อแท้แล้วนะครับผมโบกมือให้เนื้อแท้หน่อย โอเคครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลย let's go โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมร้านเนื้อแท้เราเหมือนกับว่าเขาเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะบาร์โค้ดให้ดูนะครับผมแล้วก็สามารถเรียกพนักงานมาสั่งได้เลยนะครับผมเราก็สั่งไปแล้วทั้งหมด
สแกนให้ดูเมนู
5 อย่าง
อย่าง
2 คนแบบหิวโซนะครับผมก็มีoriginal สเต็กแล้วก็สเต็กชีสเบอร์เกอร์เนื้อ แล้วก็มีข้าวมันดี้ไก่นะครับผมเป็นมันดี้เนื้อตุ๋นแล้วก็มีกะเพรา
เนื้อบด
เนื้อบดกับชิ้นสุดท้ายเป็นเกาเหลาหม้อไฟเนื้อนะครับผมเดี๋ยวเราจะมา
เกาเหลาหม้อไฟ
ลองรีวิวได้ครับผม
มาแล้วครับ น้ำเปล่ามาก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ น้ำเปล่ามาเสิร์ฟเลยครับผมผมเห็นน้ำเปล่าไวมากอ่ะ ยอเดียวนะครับผมและ
แต่ว่าเวลามาเผื่อใจหน่อยนะครับคิวค่อนข้างยาวพวกเรามาตอนคิวที่50แล้วได้คิว83
ใช่ ใช่เราเกือบประมาณ30คิววันเสาร์อาทิตย์อันนี้วันอาทิตย์ช่วงประมาณ 4 โมงด้วยนะช่ว
ใช่ใช่ใช่วันนี้วันอาทิตย์ประมาณ เกือบชั่วโมงรอเกือบชั่วโมงป่ะ
งเย็นๆช่วงเย็นๆเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เหมือนว่าก็เลยคนเยอะหน่อยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเรารออาหารเราสั่งไปแล้ว5 อย่างป่ะ
ใช่ครับผมใช่
5 อย่างนะครับผมโอเคเดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะครับผมโอเค let's get it โอเคครับผมชิ้นแรกก็มาแล้วนะครับผมเป็น
เดี๋ยวนะ กะเพราเนื้อบด
กะเพราเนื้อบดนะครับผมเดี๋ยวเราจะวาง
มาไวมากเลยนะ
ไว้ก่อนใช่มาไวมากเพิ่งสั่งยังไม่ถึง5
เราสั่งไม่ถึง 5 นาทีเลย
นาทีเลยมาไวมาก
มาไว
หรือว่าอันนี้ของคืนที่แล้วปะ
ไม่ใช่ละหรือของเขาอื่นละ
ไม่ใช่ อ๋อโอเคครับผม
โอ้โหน้ำปลาพริกนะครับผม
ขอบคุณครับ นี่มีน้ำปลาก็มีนะครับผมไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงชัดไหมนะครับเพราะอยากพยายามคือที่นี่เสียงดังมากเลยนะครับผมคนแบบว่าคนเยอะมาก
คนค่อนข้างเยอะ
ก็เลยใช้ไมค์แต่ไม่รู้ว่าไมค์จะได้ยินชัดหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเรารอชิ้นต่อไปกันเลยโอเคครับและเมนูที่2เนี่ยก็เป็นเกาเหลาหม้อไฟนะครับผมมาแล้วนะครับผม เกาเหลาหม้อไฟร้อนระอุเลยเนี่ยแล้วก็ข้าวมันดี้ก็มาแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูใกล้ๆเพราะว่าอันนี้เราถ่ายแค่มุมเดียวไง
ใช่
เพราะว่าตั้งกล้องถ่ายไว้นะครับผมมุมอื่นมัน แสงสะท้อนแล้วก็ไม่ถนัดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรากินเลยดีกว่าหิวโซแล้วไม่ใช่เดี๋ยวเราจะได้แบบรีวิวไปทีละเมนูแล้วเดี๋ยวมันมีมาอีก2เมนูก็คือสเต็กเนื้อกับชีส
ได้ ไป ชีสเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์โอเคเดี๋ยวเราจะลองอันดับแรกเราจะลองเป็นข้าวมันดี้ไก่ก่อนเลยดีกว่าโอเคครับผมข้าวมันดี้อะไรนะ
เนื้อตุ๋น
ข้าวมันดี้เนื้อตุ๋นนะครับผมเมนูแรกที่เราจะลองกันนะครับผมว่ามันเป็นยังไงนะครับ
รอเลยครับผม
นี่คุณมัดคนละคำดิ
เขามีน้ำจิ้มให้ด้วยนะ
เขามีน้ำจิ้มให้ใช่ปะ
แบบนะครับใช่
นี่เป็นน้ำจิ้มไปเลย นี่นะครับผมข้าวมันดี้ไก่เราลองชิมกันเลย ต้องบอกว่า
อืม
มันไม่ใช่ข้าวสวยนะเขาเรียกว่าข้าวบาสมาตีเป็นเหมือนกับข้าวเม็ดยาวๆความรู้สึกว่าเนื้อนุ่มแล้วก็
ข้าวหอมมาก
อร่อยมากเลยเนี่ยพูดถึง
ข้าวหอมมาก
ถือว่ารสชาติใช้ได้ ถือว่าอร่อยเลยอันนี้เป็นเมนูแรก ถือว่าผ่านเนื้อนุ่มแล้วก็
ทานเลยอร่อยเลย
สามารถผัดเหมือนกับว่าให้มันมี texture นี่ texture
เจอพูดไป
เนี่ย ให้แบบเข้ากับข้าวได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองเมนูต่อไปกันเลยก็คือเกาเหลา
ได้
ลองซดน้ำ
ได้
ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเอาช้อนคุณเซิร์งเลย
ช้อนเลย
เอาช้อนคุณเซิร์งเลยไม่เป็นไร เมนูที่สองนะครับผมเป็นอันนี้เป็นเกาเหลาหม้อไฟเนื้อนะครับ
เยอะนะ
โอ้ยถือว่า
โอ้
เยอะมากนะครับผมดูดิ โอ้ย ยังไม่ตายเลยนี่วัว เดี๋ยวขอลองชิมน้ำก่อนชิมน้ำก่อน ชิมน้ำก่อนนะครับผม
อืม
ค่อนข้างร้อนนิดๆขนาดมาสักพักเลยนะเนี่ยยังร้อนอยู่เลยรสชาติมันเหมือนกับ น้ำเหมือนน้ำก๋วยจั๊บเลย
อืมข้น
ใช่ไหม รู้สึกไหมว่า
ใช่
น้ำมันออกแบบว่าน้ำแนวก๋วยจั๊บเลยนะผมว่า มันก็เลยแบบว่าเข้มข้นมากอะ รู้สึกเลยว่ามันเข้มเดี๋ยวเราจะลองเนื้อบ้าง
ขอลองเนื้อหน่อย
ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอชิ้นใหญ่เลยเนื้อ นี่เนื้อ ในเกาเหลา
อร่อยมาก
บอกได้คำเดียวเลยนะ ว่า เนื้อเกาเหลาของบังโตเนี่ย นุ่มมากๆแบบ
จับ
อร่อยมากๆเลยนะครับเมนูเนี่ยถ้าใครมานี่แนะนำให้แบบว่าให้กินเลยนะ
เกาเหลาหม้อไฟ
อร่อยมากเลยอะพูดถึงอร่อยจริงลองลูกชิ้นบ้างคุณลองลูกชิ้นบ้าง
ได้
ลูกชิ้นน่าจะร้อนจัด หม้อเนี่ย เกาเหลาเนี่ยเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรศูนย์รวมความฟินเลยอ่ะใช่ไหมคืออร่อยมากนะครับอันเนี้ยหม้อเนี่ย ราคาส่วนมากอาหารสังเกตแล้วจะอยู่ที่ประมาณหลักล้านถึงหลักร้อยล้าน
ไปซะไป
ไม่ใช่ราคาอาหารจะอยู่ที่ประมาณ
100 กว่าบาท
ใช่100 ถึง 300ต่อเมนูหนึ่งนะอะไรเงี้ยก็พอแบบว่ารับได้แล้วก็รสชาติดีมากอร่อยมากไม่ได้พี่ตัวไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราเนี่ย
ใช่ใช่เขาไม่อยู่เลย
นะ แต่เราเป็น FC เขาเนี่ยเสียดายวันนี้มาเขาไม่อยู่นะครับถ้าเขาอยู่เราจะขอถ่ายรูปเขาหน่อย
ใช่ครับผม ใช่ครับสักแชะสักแชะ
หมดเลยเดี๋ยวเราจะลองอะไรต่อดีเดี๋ยวอะไรยังไม่ได้ลอง
เอากะเพรา
อ๋อมีเดี๋ยวเราจะลองต่อไปครับเป็นกะเพราเนื้อคือกะเพราที่เนี่ยเขาไม่ใช้น้ำมันนะ
ใช่
เขาผัดกะเพราเนี่ยโดยการใช้กระทะ หนึ่งมุกหนึ่งมุกไปก่อนกินข้าวนะครับผมเขาที่เนี่ยเขาเหมือนกับว่าใช้มัน
มันบัว
ของวัวใช่มันของวัวผัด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 จนไหม้อ่ะแล้วก็ไปทิ้ง
แล้วก็ไปกินที่อื่น
แล้วก็ไปให้อาหารสัตว์ไม่ใช่ นั่นแหละเขาก็เอามาผัดมันจะเป็นเหมือนกับน่าจะรสชาติเหมือนกับต่างกันอย่างเนี้ยเห็นพริกไหมพริกเนี่ย เขาเหมือนกับว่าเขาเห็นพี่โตบอกว่าไม่ได้
ใส่มันวัวเข้าไปด้วยนะในเนี้ยใช่ใช่
ใช่ไหมใส่มันวัวเขาเดือดหรอกพอลองชิมกิน กลิ่นก็เหมือนพริกทั่วไปอ่ะ
อืมก็พริกอะ
ฉุนเลย นี่นะครับผมกะเพรา หมู
เนื้อ
เดินมันตัวได้อีกร้านอ่ะนี่นะครับผมกะเพราเนื้อสับนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองกินเลย คุณลองกินดิ
ได้ได้ผมรอคุณทานก่อน เป็นไงบ้างครับ
ผมกินได้ทั้งวันอ่ะอย่างเงี้ย
ใช่อะ
เหมือนว่ามันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีกลิ่นของถ่าน
เข้มข้น
ป่ะรู้สึก
น่าจะใช่ป่ะ
นะมันเหมือนแบบมีกลิ่นของไอถ่านอ่ะ ถ่านแบบถ่านพานาโซนิกอ่ะ
กลิ่นกระทะ
ถ่านพานาโซนิกอ่ะ ไม่ใช่ใช่ใช่กลิ่นกระทะใช่ใช่ใช่ของอะไรครับ
กลิ่นกระทะคือกลิ่นกระทะ กระทะคนจีนใบใหญ่ๆอ่ะ เข้มข้นนะ
ถือว่าอร่อยมากกะเพราเนื้อร้านเมืองโต สุดยอด
เวรีกูดมาแล้ว
ครับผมนี่เบอร์เกอร์มาแล้วครับ ต่อไปนะครับผมเป็นเบอร์เกอร์เนื้อป่ะ
เบอร์เกอร์เนื้อ
เบอร์เกอร์เนื้อนะครับผมถ้าคนเห็นในรูปเนี่ยจะชิ้นใหญ่มากนี่หน้าตามันเป็นประมาณนี้นะครับผม
อุ้ย
น่ากินมาก ใหญ่มากมันใหญ่จัดนี่อันนี้คือไม้เอาไว้ แทงเบอร์เกอร์แทงเบอร์เกอร์แทงเบอร์เกอร์อันนี้คือเราต้องกินยังไงอ่ะ
เขาให้มีดมาด้วยนะครับ
อ๋อให้มีดมาด้วยเหรอ
คือน่าจะมีนะมีดนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ลองอันนี้ก่อนเป็นไฟรายมีเฟรนช์ฟรายแถมมาให้ด้วยคุณลองสักชิ้นดิเฟรนช์ฟรายนี่ครับเฟรนช์ฟรายทั่วไปอุ้ย
ได้ครับผม ต้องจิ้มเลย ทุกอย่างที่นี่ร้อนนะครับ
เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะครับผมน้ำจิ้มเนี่ยเหมือนกับว่า เป็นซอสเคยกินเขาเรียกว่าอะไร cheesy dip ป่ะไม่ใช่ cheesy dip ของพิซซ่าซอสพิซซ่า ที่เขาไว้
ไม่ น้องสไลแลนด์เหรอ
Thousand Island อะที่เขาไว้ทาขอบรู้สึกว่ามันจะ feel คล้ายๆกัน
อะไรกันแต่รสชาติยังไม่รู้เลยเหรอแต่สีใช่เลย
รสชาติใช่เลย
อืม
แต่อันนี้รสชาติจะอ่อนอ่อนกว่าหน่อย
อ๋อ มันคือมัสตาร์ด
เหรอ
มัสตาร์ด
ใช่มัสตาร์ดเหรอ
มัสตาร์ดผสมมัสตาร์ดผสมมายองเนสเนี่ย
อุ้ยทิชชู่นี่
มัสตาร์ดผสมมายองเนส
ใช้ได้เลยเดี๋ยวเราลองปัจจัยหลักดีกว่าเบอร์เกอร์
พระเอกของเรา
ชิ้นใหญ่มากเบอร์เกอร์
ทำไงดีเนี่ย
เคยดูคลิปพี่โตป่ะเขาแบบว่านี่เองเลยนะ
อะไรนะ
นวดแป้งเอง
อ๋อเขาบอกว่าขนมปังไม่มีร้านไหนทำถูกใจเขาเขาแบบ
เขาก็เลย
ต้องแบบทำเอง
ใช่
หรือแบบหาซัพพลายเออร์มาเองแบบที่ถูกใจเขาจริง
อันนี้ก็ครบแล้วล่ะมีนมมีเนื้อมีผักนี่นะครับผม
ๆอืมเหินนะ เป็นไงบ้าง
รสชาติมัน
โอ้โห
คล้ายๆกับ
โทษนะครับ
ชีสเบอร์เกอร์ของแมคโดนัลล์ แต่เนื้อจะมีความนุ่มกว่านิดนึง เนื้อจะมีความนุ่มกว่านิดนึงสำหรับผมนะ ถือว่าอร่อย
อืมอร่อยเลย
นี่ไม่ได้แบบว่า อวยเกินจริงนะแต่ว่าอย่างเราเป็นสายเนื้ออยู่แล้วไงเนี่ยป่ะแต่คนละเนื้อดิ สายเนื้อเนื้อนี่เนื้อนี่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
อืม
ร้านอาหารที่ดีอ่ะมันต้องดีทุกอย่าง
ใช่
ทั้งรสชาติอาหารบรรยากาศแล้วก็
ความสะอาด
ความสะอาดแล้วก็
บริการดีมากผม
ใช่บริการเนี่ยถือว่าสำคัญมาก
บริการดีมาก
เสียงดังมากตอนนี้ในครัวกำลังต่อยกันนะครับผม
คือตอนนี้เรานั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์นะครับผมเพราะเรามากันสองคนก็
ใช่ครับผม
เหมือนได้ดูเชฟดูจริงๆแต่ว่าอันนี้เขามีฉากกั้นด้วยมาตรการโควิดอะไรก็สักอย่าง
ใช่ ใช่ครับผมเดี๋ยวอันนี้เหลืออีกแค่อย่างเดียว
แต่ นั่นคือสเต็ก original
สเต็กเนื้อ original โอเคครับเดี๋ยวเรารอเมนูต่อไปกันเลย มาแล้วนะครับผม
พระเอก
กับสเต็กลุงหนวด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เมนูสุดท้ายของเราก็คือสเต็ก
original
original สเต็กนะครับผมมีเกลือให้โรยแบบ Salt Bae ด้วยทั้งหมดเนี่ยเราสั่งกัน5เมนูราคารวมอยู่ที่ประมาณ900
อื ม
บาทถือว่าไม่แพงนะเยอะมากเลยเต็มโต๊ะเลย
แพงมันเยอะโคตรเยอะแบบ
สเต็กที่ดีใส่แค่เกลือก็พอ
เกลือพริกไทย
เกลือพริกไทย ผมจะโรยเกลือเอง เพราะที่มือผมก็มีเกลือ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เลยแค่นี้พอให้แบบว่าจิปาถะจิปาถะ เล่นแล้วเล่นแล้ว
เห็นแล้ว
เราจะลองแบบไม่มีซอสก่อนคุณมาคุณจิ้มเลยจิ้มเลย
ได้
เอาเลยเอาเลยเพื่อน
คุณก่อนเลยครับ อุ้ยอุ้ย
ชิ้นนี้มีมันเยอะไป ลองกินแบบธรรมดา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้เขาเราไม่ได้บอกว่าย่างแบบไหนแต่อันนี้น่าจะย่างแบบ
medium rare
medium rare แบบขี้แตกอ่ะกินเยอะขี้แตกลองคุณลองดูให้คนดูหิวคนลองดูให้คนดูจะดูคลิปนี้ตอนดึกนะครับอาจจะหิวได้นะครับผม
อืม
ผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไมเขาถึงใส่เกลือ
ติดคอ
ขออนุญาตกินน้ำ ชิ้นใหญ่ไปเลยติดคอเลยผมรู้แล้วทำไมถึงใส่เกลือเพราะว่าเกลือเนี่ยระหว่างที่เราเคี้ยวไปด้วยเกลือมันจะให้รสชาติแบบกรึบกรึบกรึบด้วยนึกออกปะ เหมือนเราเคี้ยวหินอ่ะ
เรื่องของเราอยู่
เคี้ยวหินอ่ะ ไม่ใช่นั่นแหละมัน พูดถึงเนื้อเนี่ย อันนี้มันน่าจะเป็นระดับแบบว่า ไม่ได้แบบนิ่มแบบ A5
ไม่นุ่มอะครับแต่ได้เคี้ยวอร่อย
A5 นี่คือแบบว่านิ่มแบบละลายแต่อันนี้คือเนื้อยังมีความรู้สึกที่แบบว่าได้เคี้ยวบ้าง
กรุบ
ได้เคี้ยวบ้างนะ
งั้นต่อเลยครับ
เฮ้ย อันนี้มันมาคู่กันไม่ผมจะลองแบบ จุ่มซอสคุณลองแบบจุ่มซอสสักชิ้นเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
คุ้มค่าป่ะที่รอคอยมา
ใช่
30 คิววันอาทิตย์
ใช่ใช่
ไปลองซอสไม่รู้ซอสอะไร ซอสบาร์บีคิว
เหรอ อืม โอ้โหซอสจะไปปะวะ
ได้อยู่ แต่ผมก็จะบอกอะไรให้อย่างหนึ่งเลยนะ ว่า ไม่ใส่ซอสอร่อยกว่า จริงๆนะ นี่เห็นปะเคี้ยวแป๊บเดียว3 วัน 3 วันเลย
อืม
3 วันก็อันนี้แล้ว
ตายแล้ว
อะไรตายแล้ว3 วันก็ละลายแล้วอันนี้เราก็รีวิวครบหมดทั้ง5เมนูแล้วนะครับผม1 2 3 4 5 5เมนูครบเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะขอตัวคนดูไปกินก่อนนะครับผม
ทานกัน หิวมาก
หิวมากเพราะว่ารอมา30 คิวใช่ครับผมเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเลยไปแล้วครับ โอเคครับตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหบอกเลย
อิ่มจัด
โคตรอิ่มอิ่มไหมคุณอะ
อิ่มจัด
อร่อยปะ
ทำลายล้างอ่ะ
ถ้าสมมติเต็ม10คะแนนร้านบังโตคุณให้เท่าไหร่
ผมให้9
ให้9สำหรับผมผมให้8บังโตจะติดไปทางหวานนิดๆกับเค็มหน่อยๆแต่ว่าอร่อยเหาะเลยโอเคครับผมตอนนี้ก็สิ้นสุดการทำภารกิจของวันนี้แล้วนะครับผมการมากินเนื้อร้านบังโตที่เราอยากกินมาเนิ่นนานเนื้อแท้นะครับผมตอนแรกกะคิดว่าเนื้อแท้จะเมากว่านี้ฮะ
นี่ มันเลย อร่อยห่อเลย เนื้อแท้ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
อ๋อคนละเนื้อคนละเนื้อนะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกด
กระดิ่งให้เราด้วยนะครับผม
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผม Kaddafee ขยี้ใจแล้วคุณ
มัชพลคนรักจริงครับผม
ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ